สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์ อาจารย์ก็มีไพ่อยู่ 4 กอง กองที่ 1 เป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับพยากรณ์ทั่วๆไป กองที่ 2 เป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับเลขนำโชค กองที่ 3 ไพ่สามก๊กไพ่แนะนำกองที่ 4 ไพ่ออราเคิลเป็นไพ่แนะนำค่ะ อาจารย์จะไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ปักนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์พลังงานใบแรกที่ขึ้นมาให้เห็นนะคะ ก็คืออัศวินดาบค่ะ Knight of Swords อัศวินดาบให้ระมัดระวังการทะเลาะ การขัดแย้งในเรื่องงานนะคะ โดยใช้อารมณ์ใช้ทิฏฐิมานะ ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองเก่ง ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองมีความรู้นะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยลงรอยกัน โอกาสที่จะทะเลาะมีเยอะ หรือว่าหากว่าท่านไปหางานนะคะไปสัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวดีๆ ถ้ามีคำถามที่ยั่วยุคำถามที่ทำให้เราไม่พอใจก็พยายามสงบสติอารมณ์ค่ะ ใบต่อไปเป็นสองถ้วย สองถ้วยนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ มีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ สองถ้วยเป็นลักษณะของการยื่นความรักความเมตตาให้กัน สุดท้ายแปดเหรียญแปดเหรียญนี้นะคะ คือคนขยันขันแข็ง คนที่เก่งทางด้านการทำมาหากินนะคะไปอยู่ไหนก็อยู่ได้ ทำอะไรก็ทำสำเร็จนะคะ ไพ่ใบนี้ สุดท้ายเป็นสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญนี้ถ้ามองในด้านการงานนะคะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ท่านคิดจะลงทุนอะไรให้ท่านหยุดไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งขยับขยายเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ไพ่บอกว่าให้ประหยัดให้อยู่แบบพอเพียงกอดเหรียญเหยียบเหรียญไว้แบบนี้ก่อนนะคะแม้ว่าท่านจะมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือหุ้นส่วนดีเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถแต่ว่าช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะอาจารย์จะจับเพิ่มอีกว่าจะมีไพ่เตือนอะไรไพ่จะบอกอะไรบ้าง เป็น judgment นะคะอันนี้เป็นไพ่ของวิบากกรรมเป็นไพ่ที่ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่เราเคยทำมานะคะอาจจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ได้ ใบต่อไปเป็น3ดาบ3ดาบนี้คือการโศกเศร้าเสียใจนะคะอย่างที่อาจารย์ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรถ้าหากเราลงทุนไปอาจจะเกิดความเสียใจได้นะคะอาจจะล้มเหลวผิดพลาด ใบต่อไปค่ะ6ไม้เท้าค่ะ6ไม้เท้านี้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่าท่านไหนที่ไปสอบรับราชการสอบทำงานราชการมีโอกาสถูกเรียกตัวไปทำงานมีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งใหม่นะคะไพ่ใบนี้สุดท้ายค่ะ10ถ้วย10ถ้วยนี้คือความสุขนะคะ บางท่านอาจจะอยากย้ายมาใกล้บ้านนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยลักษณะของการเดินทางมาใกล้บ้านก็จะได้อยู่ใกล้บ้านมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ แต่ว่าถ้าหากท่านก้าวพลาดอย่างเช่นอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงโอกาสที่จะเสียใจก็มีนะคะหรือไม่ก็ลงทุนรีบลงทุนเกินไปนะคะก็ล้มเหลวได้ก็ให้ระมัดระวังในทางด้านการลงทุนและก็ทางด้านอารมณ์นะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะที่อาจารย์เปิดมานี้จะดีจะเหมาะสำหรับคนที่เดินทางหางานใหม่โดยเฉพาะต้องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วก็ที่ทำงานรับราชการนะคะจะเหมาะจะดีเพราะว่าท่านอยากย้ายท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้อยากมาใกล้บ้านก็จะได้ถ้าเป็นธุรกิจนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้ทำธุรกิจแบบครอบครัวนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆขยับขยายเพราะ10ถ้วยหมายถึงความสุขสมบูรณ์ของครอบครัวหรือไม่ก็ถ้าจะทำอะไรก็ให้ปรึกษากันภายในครอบครัวให้ดีๆนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่วันที่1ถึง15มิถุนายนนะคะดวงของท่านถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานท่านเป็นคนเก่งมีคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือดีมีหุ้นส่วนดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในสิ่งที่อาจารย์ ได้พูดไปแล้วก็คืออารมณ์แล้วก็การลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนนะคะนอกจากนี้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ไปทำบุญทำทานเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปอาจารย์จะเปิดทางด้านการเงิน ชาววันอาทิตย์นะคะใบแรกขึ้น Tower ค่ะ Tower นี้บอกว่าอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่นะคะไปกับเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการหรือการสร้างการทำอะไรใหม่ๆนะคะการเงินหรือไม่เป็นเรื่องที่คดีความเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ใบต่อมาค่ะเป็น7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนี้เป็นเงินที่เราจับต้องไม่ได้เป็นเหมือนแค่ความคิดความฝันนะคะหรือไม่ก็เป็นเงินที่เราคิดว่าจะมีคนเอามาให้มีคนช่วยเหลือนะคะเวลาเราอับจนมานะคะเนี่ย Tower เราก็คิดว่าจะมีคนช่วยเหลือแต่ไม่มีค่ะใบต่อไปเป็น8ถ้วย8ถ้วยก็คือความเสียใจนะคะสิ่งที่เราหวังเราไม่ได้แล้วก็ให้ระมัดระวังเงินจะออกมือมากในช่วงนี้ สุดท้ายเป็น1ดาบ1ดาบท่านฮึดสู้แล้วค่ะก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะหลังจากที่เราสูญเสียเงินแหละไปกับ เรื่องต่างๆอย่างเช่นอุบัติเหตุนะคะคดีความหรือว่าการ รักษาพยาบาลนะคะเนี่ยการซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างนี้นะคะแล้วท่านก็ฮึดที่จะสู้หาเงินใหม่คิดว่าเสียแล้วเสียไปนะคะบางครั้งบางท่านยังเกิดจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดอยู่ดีๆเงินหายกระเป๋าหายเนี่ยนะเพราะ Tower คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเราไม่คาดคิดนะคะแต่ท่านก็ว่าเอาเป็นการฟาดเคราะห์เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่อาจารย์จะจับเพิ่มนะว่าไพ่จะแนะนำอะไรจะมีอะไรดีขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ ใบแรกนะคะเป็น8ดาบ8ดาบนี้นะคะสิ่งที่เจอก็ยังเป็นความเครียดนะคะยังเครียดอยู่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนเงินยังไม่พอใช้อยู่ดีใบต่อมาเป็นเด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้าก็คือท่านเริ่มที่จะมีเงินเข้ามาหลังจากที่มันเหนื่อยนะคะคนเราเวลาเงินไม่พอใช้เหนื่อยไม่รู้จะไปแบบไหนอย่างไรแต่อยู่ดีๆก็มีเงินเข้ามาค่ะ ใบต่อไปค่ะเป็น High Priestess ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์นะคะท่านอาจจะได้เงินจาก คนรักหรือว่าได้เงินใต้โต๊ะได้เงินแบบ ที่ท่านไม่คาดคิดว่าจะได้นะได้ด้วยความเสน่หามีคนเอามาให้มีคนมาช่วยเหลือนะคะไพ่ใบนี้หลังจากที่เราคิดว่าเราคงไม่มีใครช่วยแล้วเงินเราไม่ไหวแล้วมันออกมือไปเยอะเสียเหลือเกินนะคะแต่ในที่สุดก็มีสุดท้ายค่ะ5ดาบค่ะ5ดาบนะคะถ้าเรื่องการเงินนะคะเงินอาจจะหมดไปกับเรื่องที่ท่าน ไปมีเรื่องมีราวกับคนอื่นนะคะ5ดาบเนี่ยเป็นการทะเลาะเป็นการขัดแย้งขัดใจกันเพราะฉะนั้นก็พยายามระงับสติอารมณ์นะคะเพื่อที่ไม่ให้เงินออกไปแบบไร้สาระค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดนะคะ ใบแรกค่ะ7เหรียญค่ะ ใบต่อมาเป็น6ดาบ ใบต่อมานะคะเป็น King of Swords แล้วก็สุดท้าย Nine of Wands นะคะ คนโสดนะคะรอค่ะรอคนที่จะเข้ามา มาแล้วเป็นไงคะ มาแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่เข้าใจกันมาแล้วก็ผ่านไปด้วยความไม่เข้าใจด้วยอารมณ์ด้วยหลายๆอย่างนะคะอาจจะ มีหลายๆอย่างที่แตกต่างกันอย่างเช่นหน้าที่การงานต่างกันไหมนะคะคนหนึ่งนะคะมีฐานะมีความมั่นคงทางด้านชีวิตแต่อีกคนนึงเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคของชีวิตมาเนี่ยแล้วจะมาเริ่มต้นแบบไหนอย่างนี้ก็เป็นปัญหานะคะ ใบสุดท้ายค่ะเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าก็คือต้องรอคอยไปก่อนคนโสดนะคะในปักนี้ยังไม่มีนะคะมีมาก็จะเดินผ่านไปค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ใบแรก9ถ้วยค่ะระวังรักซ้อนนะคะใบต่อมา5ไม้เท้าการทะเลาะเบาะแว้งใบสุดโทษค่ะใบต่อมานะคะ The Star The Star นี่การหยุดการพักแล้วก็1ถ้วยค่ะก็คือทะเลาะกันด้วยเรื่องความรักที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นรักซ้อนแล้วก็หยุดพักกันก่อนนะคะต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบในที่สุดก็กลับมาคืนดีกันถือว่าเป็นปัญหาที่แก้ได้นะคะเกิดขึ้นแล้วผ่านไปได้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ความรักของท่านขึ้น Justice 10 เหรียญ2 เหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนพลังงานใบแรกขึ้นให้เห็น Justice นะคะ Justice ระวังนะคะเรื่องที่เราอาจจะทำผิดพลาดไปนะคะอย่างเช่น การไปมีเล็กมีน้อยนะคะดูแลส่งเสียเขาอย่างนี้นะหมดเงินหมดทองไปกับเขาแล้วอยู่ดีๆเขาก็เดินจากนะคะเนี่ยเด็กถือเหรียญเนี่ยแล้วตัวเราเองหรือตัวท่านเองก็ เสียใจลังเลใจว่าจะคืนดีหรือว่าจะอะไรยังไงหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ Justice ก็ให้ระวังพวกปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นพวกทะเบียนสมรสจดทะเบียนซ้อนไหมนะคะเราไปซ้อนกับเขาไหมหรือว่า เขาเป็นอย่างไรนะคะก็ให้ดูดีๆหน่อยนะคะเพราะว่า Justice ขึ้นมานี้เป็นปัญหานะคะปัญหาที่จะเห็นทางด้านคดีความทางด้านกฎหมายมีการเสียเงินมีการลังเลใจค่ะ ท่านที่ มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะให้ระวังมือที่3ระวังเรื่องที่ว่ารักซ้อนระวังเรื่องทะเบียนสมรสซ้อนนะคะระวังคดีความที่จะเกิดขึ้นและถ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะท่านอาจจะต้องได้เสียเงินนะคะเสียเงินแล้ว ท่านก็ต้องเริ่มต้นใหม่หรือเขาก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่อาจารย์จะจับเพิ่มนะว่าจะดีไปกว่านี้ไหม ขึ้น7ดาบค่ะ7ดาบก็ยังเป็นการหลบการแอบการซ่อนอยู่ดีนะคะ ใบต่อมาค่ะเป็นราชินีเหรียญค่ะก็ยังมีคนใดคนหนึ่งที่เศร้ามองนะคะมองคอยอยู่แล้วก็สี่ไม้เท้าก็คือครอบครัวนั่นแหละครอบครัวก็ยังรอแม้ว่าจะเกิดการแอบการซ่อนการลักขโมยกันนะคะการมีคนอื่นสุดท้ายนิ่งค่ะชีวิตตอนนี้นิ่งนะคะสิ่งที่คนมีคู่สถานภาพชัดเจนควรระมัดระวังในช่วงนี้นะก็คือการที่เราไปมีคนอื่นมีมือที่3อาจจะก่อเกิดปัญหาในชีวิตได้ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพ ขึ้นพระสังฆราชค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะไพ่ใบนี้ใบต่อมา Lovers นะคะ Lover เนี่ยก็สุขภาพกายสุขภาพจิตดีค่ะแล้วก็1ไม้เท้า1ไม้เท้าก็แข็งแรงโดยรวมนะคะชาววันอาทิตย์สุขภาพแข็งแรง ดูต่อไปทางด้านโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภบ้างไหม พลังงานใบแรก The Sun มีแน่นอนค่ะ The Sun มีโชคมีลาภนะคะชาววันอาทิตย์แล้วก็ตามด้วย2ไม้เท้า2ไม้เท้านี้คือการเริ่มต้นงานนะคะท่านไหนหวังงานโดยเฉพาะงานทางไกลงานต่างประเทศมีโอกาสได้ไปค่ะ ราชาเหรียญความร่ำรวยค่ะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเป็นโชคเป็นลาภเป็นลาภก้อนใหญ่เป็นความสุขสมบูรณ์เป็นดวงอาทิตย์ที่สว่างไสวเป็นความอบอุ่นเป็นราชาเหรียญนะคะ เป็นการเดินทางที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการถือว่าดวงดีค่ะชาววันอาทิตย์ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์มีตัวไหนบ้าง The World นะคะเลข2กับเลข1 The Magician เลข1แล้วก็ Death นะคะเลข1กับเลข3ค่ะเลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะมีเลข2เลข1เลข1แล้วก็เลข1กับเลข3ค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะจับไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง มั่ แรกนะคะบอกว่า miracle miracle นี่ก็คือปาฏิหาริย์นะคะ ท่านจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบท่านไม่คาดคิดนะคะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์นะคะอย่างเช่นถ้าหากว่าท่านรอคอยงานรอมานานแล้วอยู่ดีๆเขาก็เรียกตัวหรือว่าหวังผลในการลงทุนนะคะลงทุนอะไรสักอย่างมันเป็นปาฏิหาริย์หรือว่าท่านมีปัญหาปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นให้ท่านผ่านพ้นปัญหาได้อันนี้เป็นไพ่ดีนะคะก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์ค่ะ ใบต่อไป perception นะคะ perception นี้เป็นการยอมรับนะคะก็คือยอมรับกับความเชื่อมั่นในตัวเองยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะคะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจค่ะไพ่จะบอกแบบนี้นะคะ ใบต่อไปค่ะ gossip นะคะ gossip นี้เป็นการนินทาแต่ไม่ใช่นินทากันในทางที่ไม่ดีนะคะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเรามีเวลาก็ออกหาเพื่อนนะคะไปพูดไปคุยไปสังคมบ้างเผื่อว่าจะได้รับข่าวใหม่ข่าวอะไรดีๆได้สิ่งดีๆกลับมานะคะไพ่จะแนะนำแบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นไพ่สามก๊ก พลังงานใบแรกค่ะบอกว่าตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้นะคะเนี่ยเป็นการที่ รู้นะคะว่าทำไมเราไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะมาจากที่เล่าปี่นะคะเล่าปี่ทำศึกสงครามไม่เคยชนะสักทีจนมาเจอกับสุมาเต็กโชนะคะถึงรู้ว่าที่ตัวเองไม่ประสบผลสำเร็จเพราะตัวเองขาดนักปราชญ์ขาดผู้รู้ขาดผู้ที่จะให้คำแนะนำที่ดีไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าสิ่งที่ท่านผิดหวังเพราะอะไรสิ่งที่ทำให้ท่านไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคืออะไรเป็นไพ่ของการโชคดีนะคะต่อไปค่ะประมาทค่ะประมาทไพ่ก็จะบอกว่าทำอะไรให้รอบคอบนะคะให้คิดให้ดีๆอย่างลงทุนนั่นแหละจากพื้นดวงของท่านบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนไม่ควรลงทุนไม่ควรขยับขยายในช่วงนี้นะคะทำอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องงานให้คิดดีๆพิจารณาดีๆก่อนถ้าหากว่าเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตได้อย่าประมาทกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่าประมาทกับสิ่งที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ใบต่อไปปัญหาที่ถาโถมนะคะ ปัญหาที่ถาโถมไพ่จะแนะนำว่าถ้าหากว่าชีวิตเรามีปัญหาตอนนี้ท่านเจอปัญหาอย่าคิดว่ามันจะหยุดแค่นี้มันอาจจะมีปัญหาใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งรับนะคะพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะสู้กับปัญหาต่างๆเมื่อเราพร้อมนะคะเหมือนกับว่าเรามีความพร้อมเราตั้งรับเรา มีหลักที่ทุกอย่างที่ดีแล้วนะคะเราก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะอย่าได้ชะล่าใจกับสิ่งต่างๆเหมือนกันกับอย่าประมาทนี่แหละนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ